ขอบคุณที่มา
เฮียพูดดังๆหน่อย
ทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ
ดูแก่แล้วหูไม่ตึง
ก็ ดีใจนะครับที่ ปีแล้วนะครับเราไม่ได้มีอีเวนต์แบบนี้เลยนะครับวันนี้ก็ ถ่ายรูปได้เยอะนะครับ มีทัชใต้ตาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน นอนไม่หลับนะครับ ตื่นเต้นมากกลัวว่าไม่มีคนนะครับ ผมใช่นะครับ อะไรนะครับ แต่ชอบมากนะครับเวลาทุกคน พิมพ์ว่าน่ารักรัวๆ ขอบคุณมากเลย
ชอบมากเวลาที่ทุกคนพิมพ์ว่าน่ารักรัวๆ ชอบมากเวลาที่ทุกคนพิมพ์ว่าน่ารักรัวๆ
น่ารักนี่แปลว่าน่ารักจริง นะ อะไรนะครับ จะคุยไหม ก็ วันนี้ รู้สึก ภูมิใจเล็กๆนะครับแล้วก็ ใจฟูด้วย ภูมิใจหนึ่งคือได้มาทำงานให้กับยูนิเซฟนะครับ ได้มาทำ ตอบแทน สังคม สักหน่อย นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ ก็
ฟังทีหลังก็ได้ว่า
ยูนิเซฟชวนมาทำงานในครั้งนี้ก็เป็นเกียรติมากๆนะครับดีใจที่ได้ร่วมงานแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ support ตลอดเวลาด้วยนะครับ
แต่กูเก็บของอยู่แล้วล่ะ
แล้วก็ ที่สองคือใจฟูนะครับตอนแรกอยู่ที่บ้านก็ เชื่อไหมครับว่า depressed นะครับ หมดความมั่นใจนิดหน่อย ไม่อยากดราม่านะครับ เพราะว่า รู้สึกก็ได้ยินไหมครับ แล้วมันสั่นใช่ไหม เฮ้ยมันสั่น มันจะสั่นทุกครั้งที่พูดใช่ไหมครับ โอ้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  เดี๋ยวเฮ้ย ครับผมก็จริงๆ ที่ผ่านมาเคยคิดแบบ นิดหน่อยว่าแบบ จะ ลดน้ำหนักนะ คิดว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ จะทำได้ดีไหมในการลงทุนในเรื่อง support นะ แต่ว่า อันนี้มีเวลาใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ใครไปชูเรบราบ้างครับ แต่พรุ่งนี้ไม่มีเหรอ
ของงานภายในที่
งานชูเฮีย
ชูเหรอ งานภายในใช่ไหมที่เขาออกงานภายในอ่ะ
นะครับ
งานชูแน่เลย
แต่พรุ่งนี้งานมันคิวมาลูกค้าชูแน่เลยที่ทำตัวเองเฮียนั่นแหละ
ก็ หลังจากที่ทุกคนเอาแฮชแท็ก save ตูดเฮียขึ้นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นก็คือ ต้องคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ
แฮชแท็กอะไรนะ
แต่ว่าทุกคนชอบแบบนั้น
save ตูดเฮีย
เฮียไม่มี
นะครับก็ ครับ ครับผม อันนี้คือเคยคิดว่าแบบ ร้องเพลงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ร้องนานนะครับ
ร้องเลยร้องเลย ร้องเลย
ที่พ้นขึ้นทีแรกของชีวิต นานเท่าไร ที่เราไม่เจอ เธอ เป็นไง คิดถึง
พี่จ๋า
ขอบคุณครับ ที่สุดครับ ก็ นี่พูดคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่เฮียต้องพูดคนเดียว
ที่มองไม่ได้ก็ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ที่ให้พื้นที่เราได้มา
เฮียเห็นป้ายข้างหลัง
วันนี้ใครซื้อเสื้อในข้อมือยูนิเซฟนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทำเพื่อเด็ก นะครับ ทั่วโลกนะครับไม่ใช่แม้แต่เมืองไทยนะครับก็ทั่วโลกนะครับ นานๆทีก็ได้รับบทคนดี ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับก็ฝากด้วยนะครับ แต่ว่าที่ไปมาเนี่ย บ้าน ที่ชุมชนคลองเตยนะครับก็มีเด็ก หลายๆคนนะครับจริงๆยูนิเซฟก็เน้นเรื่องเด็ก อยู่พอสมควรนะครับก็ เด็กๆคือเขาไม่มีโอกาสแม้ทางการศึกษานะครับ ของเล่นคุณครูยังไม่มีเลยนะครับ ของเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการทางสมองไม่มีนะครับคุณพ่อคุณแม่เวลาได้เงินมา คุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาเงินเนี่ย มาซื้ออาหารข้าวปลาการกินเพื่อประทังชีวิต ดีกว่าการซื้อของเล่นนะครับดังนั้นเด็กก็จะไม่มีการพัฒนาทางสมองเลยเพราะว่าเด็กก็จะเล่นแต่ทรายแต่ อะไรต่างๆไปอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็ ทางยูนิเซฟนะครับก็เลยทำ Magic Box ขึ้นมานะครับแต่เขายังห้ามบอก แต่ว่าเราไม่ต้องพูด
โอเคโอเค
เรายูนิเซฟอยู่ตรงนี้
โอเค
ยูนิเซฟใจดีมากๆนะครับก็คือรักเด็กทุกคนนะครับก็ อยากให้เด็กๆทั่วประเทศนะครับได้มีอาหารการกินที่ดีมีความปลอดภัย มี การพัฒนาการทางสมองที่ดีนะครับดังนั้น ทุกคนที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับจะส่งผลให้ เด็กๆที่อยู่ใน คลองเตยนั้นนะครับ ได้พัฒนาเพื่อเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับเนี่ยต้องขอบคุณ ทางนี้ด้วยนะครับ